เนื้อเรื่องต้นฉบับโดยนิตยสารรายสัปดาห์โชเนนจัมป์ อืมมาแล้ว อือหือจิ้งจอกเก้าหาง อืม ตอนถล่มหมู่บ้าน
昔、陽子
เมื่อนานมาแล้ว จู่ๆจิ้งจอกเก้าหาง
その狐
ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
九つの尾。その後、
หางของมันเหมือนดั่งแส้ฟาดฟันเข้าภูเขา
一度降らば山崩れ津波立つ。
และส่งคลื่นซัดเข้าชายฝั่ง
これに講じて一人、
พวกเหล่านินจาได้ลุกขึ้นเพื่อปกป้องหมู่บ้านของตน
忍びの輩を集めけ。わずか一人が忍びの者、
นินจาคนหนึ่งได้เผชิญหน้ากับจิ้งจอกเก้าหางในการต่อสู้
生死をかけこれを封印せしめるが、
โดยเสียสละตัวเองเพื่อปิดผนึกสัตว์ร้าย
その者死にけり。その忍びの
นินจาคนนี้เป็นที่รู้จักในนาม
名を四代目火影という。
โฮคาเงะรุ่นที่สี่ The Eye for Gamer ภูมิใจเสนอ Naruto Ultimate Ninja Storm หมู่บ้านโคโนฮะ มาแล้วนี่หุ่นหน้าผาที่สลักเป็นรูปโฮคาเงะทั้งสี่รุ่นนะ อืมในหมู่บ้านครับพระเจ้าฮ่าโอ้โห สนับสนุนโดยบริษัทไซเบอร์คอนเน็ก มองมุมไหนก็สวยนะหมู่บ้านโคโนฮะ อาจารย์อิรุกะ อืมร้านอิจิราคุราเมง วิ่งมาแต่ไกลเลย แหมราเมงนี่ของชอบนะของนารูโตะ สนับสนุนโดยบันไดโคเอนเตอร์เทนเมนต์ มาดูกันหลายๆมุมครับหมู่บ้านโคโนฮะ อืม หมู่บ้านอันแสนสุข เงียบสงบ โอ้นั่งกินราเมงอยู่ครับนารูโตะอยู่กับอาจารย์อิรุกะ อืม
しかし
ในที่สุด
お前もついに下忍か。
เธอก็ขึ้นเป็นเกะนินแล้วสินะ
へへへ、
<laughs> ใช่แล้ว
ようやく大活躍する時が来たってばよ。
ถึงเวลาที่ผมจะได้เปล่งประกาย
始まりの任務
คู่มือนินจาบทที่หนึ่ง
ドタバタ忍者
ไอ้เจ้านินจาจอมหัวแข็งอุซุมากินารุโตะ
渦巻きナルト登場。はあ、
อ่า
早くいろんな任務をやりてえな。
ผมอดใจรอที่จะทำภารกิจไม่ไหวแล้ว
あのな、
ใจเย็นก่อน
大変なのはこれからなんだぞ。
ส่วนที่ยากน่ะ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะ
任務では失敗は許されない。
ความล้มเหลวน่ะมันเป็นอะไรที่เธอก็ต้องทำใจยอมรับด้วยนะ
重い責任がつきまとうんだ。
เพราะมันเป็นความรับผิดชอบในการทำภารกิจ
お前は昔から危なっかしいやつだからな。
แล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบระวังตัว ฉันก็รู้สึกเป็นห่วง
俺は心配で。
イルカ先生。
อาจารย์ฮิรุกะ
うん？
ตอนนี้ผมน่ะเป็นนินจาของโคโนฮะแล้วนะ
いつまでもイルカ先生に心配されてるわけにはいかねえんだ。
อาจารย์อิรุกะไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงผมแบบนี้อีกแล้วนะ
こっからは
แล้วผมก็จะทำให้โลกเห็น
火影への道を全力で突き進むだけだってばよ。
ว่าสักวันผมจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เลย ความมุ่งมั่นอันทรงพลังครับของนารูโตะ อุ้ยท้องร้อง
へへへ。その前に
<laughs> แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ
腹ごしらえしとかないとね。
ผมต้องหาอะไรกินให้อิ่มท้องก่อน โอ้ย อาจารย์อิรุกะครับ กลุ้มใจเลย เอ้ย นารูโตะ แหม แต่ความพยายามนะ สุดยอดครับนารูโตะ โอ้
頑張れよ、ナルト。
สู้เขานะ นารูโตะ เป็นอาจารย์ที่ดีจริงครับ อาจารย์อิรุกะ หน้านี้ผมจะลงเสียงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ในที่สุดวันที่ฉันจะได้เป็นเกรดเน้นก็มาถึงสักที แล้ววันนี้ฉันก็ต้องมาเจอกับเพื่อนร่วมทีมของฉัน นั่นก็คือซากุระสุดสวย แล้วก็ไอ้เจ้าหน้าเบื่อซาสึเกะ โอ้โหแรง รวมทั้งอาจารย์คาคาชิที่จะมาเป็นผู้ฝึกสอนให้กับพวกเรา แต่ไม่ว่าใครก็หยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้ฉันล้าหลัง ถึงแม้ว่าฉันจะเพิ่งรู้จักกับอาจารย์คาคาชิ แต่ทำไมเขาถึงมาสั่งสอนให้เราได้รู้จักกับวิธีการเอาตัวรอดแล้วล่ะ เฮ้ย นี่แหละเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ที่ฉันจะได้ออกมาโชว์พลังของฉันให้ทุกคนได้เห็นยังไงล่ะ คอยดูได้เลย เชื่อมือฉันได้ การท้าทายที่หนักหนาสาหัส การเอาชีวิตรอดจากการฝึกหัด นะ เราจะมาซ้อมกับอาจารย์คาคาชินะครับผม อ่าโอเควิธีผ่านนะ ก็ใส่ท่าไม่ตายนั่นแหละ นะ ฝึกกับอาจารย์คาคาชินะ แหม ไว มันเอา มาทำคอมโบกันเลย สามสิบสามคอมโบ อาจารย์ไม่ อาจารย์ไม่ขยับเลย อาจารย์ไม่ขยับเลยละครับ มา โอ้โห ตอนแรกงงครับทำไมอาจารย์คาคาชิไม่ขยับ นี่ขยับแล้ว ขยับแล้ว นี่ขยับแล้วมา เฮ้ย ขออีก นี่มีดบิน ป๊าบก็ให้ นี่ สิบหก คอมโบ โดนเข้าไปไง นี่ร้อนร้อน ร้อนครับ กำลังร้อน นี่ นารูโตะกำลังร้อนเป็นไฟ จุ๊บฮะ ซัดเข้าไปเรียบร้อยลงพื้นไป เฮ้ย โอ้โห เต็มปากเลย อาจารย์ อาจารย์คาคาชิ เฮ้ย อืม นี่อาจารย์ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่หมด ชาร์จ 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 มา นี่ เตรียม โยนตอนนี้เลย จุ๊บ นี่โดนเป็นไงล่ะ เต็มเต็ม ใส่ท่าไม่ตาย คาถาเอาแยก คาถาแยกกันมาล่าง จับซะเลยนี่ โอ้โห ไม่ต้องกดอะไรครับนี่ ไปได้เลย จริงๆมันจะต้องขึ้นอะไรมาให้เรากดนะผมเพื่อที่จะได้ ถ้าไม่ตายมันจะได้สมบูรณ์นะนี่จะได้แรงไม่ต้องกดเลย เป็นไงล่ะ จบไปครับผมกับภารกิจแรก อือหือเอาไม่ผ่านเอา โอ้ยตายแล้ว โอเคช่างมันครับไม่เป็นไร <laughs> เพราะผมเล่นจบหมดแล้วนะอันนี้ผมก็เอามาเล่นอีก ให้ดูนะผมเป็นเนื้อเรื่องไป แล้วไปเนื้อเรื่องต่อไป เอาละตอนนี้ฉันก็ได้ผ่านพื้นฐานการต่อสู้แล้วล่ะนะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของทีมเวิร์ก แต่ว่านี่เหรอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดการเป็นนินจา บทเรียนที่สำคัญของอาจารย์คาคาชิคือการเป็นทีมเวิร์ก อ่ะเริ่มในเรื่อง รอบนี้เราจะต้องใส่แบบเป็นทีมเวิร์กนะผม เอาซาสึเกะไปก่อนเลย นี่แน่ อืม ไปอาจารย์ ตามผลงานครับตามผลงาน อืม เอาเอาไงเอาไง ถ้าใครอยากจะเล่นภารกิจนะผมให้แบบอ่าพวกภารกิจพวก quest เสริมนะอะไรพวกนี้นะให้ง่ายแบบสะดวกยิ่งขึ้นนะแนะนำว่าแต่งตั้งแต่งแต่งทุยแต่ง ตั้งค่าแบบผมนะตั้งค่าปุ่มนะ ตั้งค่าแบบปุ่มแบบผมนี่แหละโอเคสบายกว่านะครับเพราะว่า เวลาชาร์จพลังชาร์จอะไรนะผมนี่ชาร์จจักระนี่เราสามารถชาร์จได้เลยเพราะเพราะว่าถ้าตั้งแบบก่อนหน้านี้แบบของผมนะชาร์จไม่ได้ มันชาร์จไม่ได้นะมันให้เราเราจะต้องมานั่งเก็บจักระเองนะผมซึ่งก็เสียเวลาเรานะ นี่ จะใส่ท่าไม่ตายใส่อะไรเราก็ไปศึกษาเอาเองนะผมว่ากดยังไงนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก อืมไป ซาสึเกะซากุระไป เรียบร้อย <laughs> ตายเพราะซาสึเกะ จบแล้ว เวลาอาจารย์คาคาชิอือหือ ครบเลยครับ ทุกภารกิจ หมดปัญหาการทำงานเป็นทีมดังนั้นตอนนี้เราจะต้องเคลียร์ภารกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนอย่างฉันเชื่อสิฮะตกลงเราต้องจับแมวอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าจะต้องปีนขึ้นไปจับบนที่สูงเลยแต่ฉันก็จะต้องไปจับมันให้ได้ในทันทีเลย บทเรียนของนินจา เรียนรู้การเคลื่อนไหว ภารกิจนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม โอ้อยู่นี่เองเหรอ มีภารกิจอะไรให้ทำเหรอ อาจารย์คาคาชิ อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปเลยนะ มันก็แค่งานง่ายๆเอง ฮะ ง่ายงั้นเหรอ ภารกิจในวันนี้คือ ไปจับแมวมาห้าตัว แมวห้าตัวนี้เป็นแมวของคุณผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้านั่น นั่นคือทั้งหมดสำหรับภารกิจ จริงเหรอ มีแค่นี้เองสินะ ใช่แล้ว และแน่นอนว่ามันจะไม่ง่ายเลยสักนิดเดียว เธอจะต้องทำการเคลื่อนไหวแบบที่นินจาเท่านั้นที่ทำได้ เพื่อไปยังอีกจุดหนึ่งที่แมวอยู่ โอ้โห หวานหมูเลยนารูโตะ ฉันคงไม่จำเป็นต้องวาดแผนที่ให้เธอหรอกนะ ของแค่นี้ให้เธอไปตามหาเองก็แล้วกัน ดีละ ถ้างั้นผมก็จะไปเริ่มงานของผมแล้วนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ตาม quest นะ เราจะต้องจับแมวให้ได้ห้าตัวนะ ก็มีปุ่มย้อนกลับแล้วก็ปุ่มยกเลิกภารกิจนะ ซึ่งผมจะไม่กดยกเลิกแน่ ตัวที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้ เอาละเจ้าแมว ฉันจะไปจับแกเดี๋ยวนี้ มา ก็สำหรับอันนี้นะผมอ๋อถ้าถ้ามีแผ่นไม้ตรงนี้เราสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ มา อื้อหือ จัดไป วิ่งไปเลย จู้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 เฮ้ย นี่อยู่นี่ อ่ะ น้องมิว อืม น้องมิว น้องมิวฟูโวด้วย โอเค จบครับ โอเค ตรงนี้ผมไม่ต้องพากย์เสียงเนาะ <laughs> ผมจับเองได้เลย เออ มันก็คงจะแบบ let's go จับได้แล้วอะไรประมาณนี้นะ มา ฉันจะต้องจับให้ได้ โอเค ผมว่าตรงนี้ผมไม่ต้องลงเสียงหรอก ผมพากย์ ไอ้ ผม ผมพูดไปเลยดีกว่านะ ไม่น่าจะสำคัญอะไร อันนี้ก็ใช้วิธีกระโดด โอ้โห บอกเลยผมยากสำหรับผมนะตรงเนี้ย ผมยังทำไม่เป็นเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาไงวะ วิ่ง วิ่งก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงวะ วันนั้นยังทำได้เลย เดี๋ยว โอ้ ขึ้นธรรมดาเหอะ อื้อหือ โอเค ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ น่าจะง่ายกว่าวะ ยากสำหรับ ยากเกินไปสำหรับนารูโตะนะ ในการปีนหลังคาบ้าน <laughs> โอ้ย เฮ้ย ไปหลังคานู้นต่อ เฮ้ย วันนั้นผมยังทำได้อยู่เลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเล่นนอกรอบผมทำได้วะ อย่างนี้ทำไม่ได้ โอ้ ตายแล้ว อัดคลิปทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยอะ แมวอยู่ไหนวะ น้องแมว โอ้ย อยู่นู่น เดี๋ยวเฮ้ย ช้าหน่อยนะ ขอโทษที จับ อ๋อ จะขวนหน้า เออ แต่ก็จับได้แล้วนะ ปุ้มปุ้ย ง่าย ปล่อยกู <laughs> ไปปล่อยไว้ปล่อยแล้วก็ภารกิจล้มเหลวเดี๋ยวนี่อยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะโอเคอุ้ยอันนี้ชอบอ่ะโหนเชือกนะ แปะแปะทำได้อยู่แล้ว let's go ไปเลย อันนี้ก็ โคตรชอบเลยนะเวลาโหนเชือกนะมันมันโคตรเลย มา อืมเชือกอยู่นู่นโอเคไป แล้วเกาะเอาไม่เกาะ เกาะ เอ อ่ะโอเค เงือบไป แล้วก็หันมาทางนี้โอเคแล้วก็เลื้อยมาทางนี้นี่นี่อ่าแน่แมวส้มซะด้วยครับผมอุ้ยแมวส้มปุ้มปุ้ยจัดไปจับตรงนี้ แหมตอนเล่นครั้งแรกนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าปุ่มกด <laughs> ปุ่มลงมันต้องกดย้อนกลับนะนี่ตรงนี้ จับได้แล้วแมวส้มอุ้ยน่ารักปุ้มปุ้ยครับ ไปก็ไปปล่อยเว้ยเดี๋ยวภารกิจไม่ผ่านห้าตัวเราจับไปกี่ตัวสามตัวแล้วมั้ง ตรงนี้ยิ่งง่ายเลย เออไปโซนอะไรอยู่ตรงนั้นมาจะจับให้ได้ ก็ไปยก ยกไอ้เนี่ย กล่องนะครับเอามาทับ กล่องอยู่ไหนวะจำเหมือนจำได้ว่ามันอยู่แถวๆเนี้ย อันนี้เนี่ยเจอแล้ว มา ยกแล้วกดวิ่งเลย ฮัสเซ่ฮัสเซ่ฮัสเซ่อะไรวะนารูโตะฮัสเซ่โอ้โหถ้าโยนเลยนี่หน้าแตกเลยเนี่ย เออปิดก่อนเออไม่ไหวไม่ไหว อืมนี่ก็ปุ้มปุ้ยอีกตัวหนึ่งครับผม เสร็จภารกิจ จบยังอ๋อยังไม่จบโอ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง อือหืออยู่ไกล มาเราต้องโดดไปถึงอีกตัวเดียวครับผม มา จับให้ได้ อืม เล็งให้ดีๆมาไป หาทางเอาแยกล่างตบมานี่มาจับเลย ง่ายมาก ไปนะมีกระผูโบกันน่ารักด้วย
ฮ่าเรียบร้อยแล้วอาจารย์คาคาชิ โอ้ทำได้ดีมากฉันเองก็ไม่คิดว่าเธอจะทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะ เอาละแล้วต่อไปเป็นภารกิจอะไรอะ อย่าเพิ่งรีบกดดันฉันสิ เออแต่ว่า ตอนนี้ฉันยังไม่ว่างเพราะมีบางสิ่งที่จะต้องรีบไปทำนะ โอเคถ้าอย่างนั้นเอาไว้คราวหลังก็ได้ โอเคฉันได้พัฒนาเทคนิคการเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วภารกิจต่อไปคือเป็นภารกิจที่จะต้องปรับความคล่องตัวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเราจะต้องไปถึงเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนดมันดูง่ายดีนะเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จภายในเวลาไม่นานเชื่อสิ
ความรู้ของนินจา การเพิ่มพูนความคล่องแคล่วของตัวเอง อันนี้ก็เป็นภารกิจกระโดดข้ามป่านะครับ ของคุณฮะ นี่ นารูโตะไปรับคำท้ามานะ ผมก็จะฝึกความคล่องแคล่ว นี่ ไป นี่ ผมก็จำเนื้อเรื่องตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ เพราะไม่ได้ดูนานแล้วภาคเด็กนะ ตำนานวายุสลาตันยังดูไม่จบเลย นี่ไป อืม นี่ วิธีการเพิ่มความเร็วนะ เก็บ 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 เก็บเอ เอสีฟ้าๆให้โดนนะผม แล้วก็อย่าชนต้นไม้ก็พอนะ อย่าเหยียบระเบิดด้วย ไป ไป ไกลแล้ว ไกลแล้ว จริงๆเราสามารถเพิ่มความเร็วเองได้นะ โดยการที่ดัน ดันปุ่มนี้ไปข้างหน้านะเนี่ย ดันเฉพาะตอนที่มันกระโดดนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะเพิ่มอีก เกือบ เกือบ เกือบชนต้นไม้แล้ว ผมจะได้สามดาวนะ ตอนเล่น ตอนที่ว่าเล่นนอกรอบนะ แต่จะบอกว่านานมากนะครับผม รีใหม่หลายรอบมากนะ นี่ เพราะว่ามันชนต้นไม้บ่อยนะครับ ไปทีนึง นี่เรียบร้อยครับ จบ อืม จบไวมากครับ นี่ โห ผ่านหมดเลย เทคเดียวผ่านนะ ตอนเล่นนอกรอบนี่ก็จะผ่านได้ อ่าฮ่าฮ่า ฉันเนี่ยพัฒนาความเร็วของตัวเองได้แล้วล่ะนะ มาถึงตอนนี้ฉันก็ต้องไปทดสอบ ในการทดสอบสุดท้ายของอาจารย์คาคาชิได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาเชื่อฉันได้เลย การทดสอบสุดท้าย รู้สึกจะเป็นการควบคุมจักระอย่างนั้นเหรอ ฉันจะโชว์ให้ดูว่าการควบคุมจักระของฉันมันสุดยอดขนาดไหน ไม่ต้องห่วง ยอดต้นไม้นี้ฉันจะปีนขึ้นไปให้ดู วิชาความรู้ของนินจา การควบคุมจักระ ปีนต้นไม้อีกแล้ว เยอะ มา โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ นี่ <coughs> อันนี้ โอเค ไม่มีอธิบายอะไรนะผม เพราะว่าผมก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะ ซึ่งผมก็เล่นจนแบบได้สามดาวไปแล้วนะ นี่ จัดไป อันนี้เคยเล่นเป็นมินิเกมมา อัดแยกไปแล้วนะ แต่อันนี้อยู่ในเนื้อเรื่อง อันนี้เน้นเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ ผมไม่มีการไปทำภารกิจ quest แยกอย่างเดียวนะ ตัดเข้าเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย นะ ขอเล่นอย่างนี้แล้วกันนะ ผมก็ถ้าใครขัดใจก็ไปห้อง <laughs> ช่องอื่นเถอะนะ เพราะว่าผมถนัดอย่างเงี้ยนะ เออ ผมไม่ได้ถนัดเดินทั่วหมู่บ้านนะ ต้องขอโทษด้วย ไป จัดไป อือหือ โอเค ผ่าน ฉลุย เฮ้ย ฉลุยว่ะ โอ้ย มาคนเดียว เฮ้ย อืม เพิ่งจะโดนเนี่ย เฮ้ย อ่า เรียบร้อยโดนอีกแล้ว เอ้ย เพิ่งจะมาโดนเนี่ย โห เอาโดนอีกแล้ว <laughs> เอ้ย โอ้ยนอสงสัยจะไม่ผ่านครับผมรอบนี้นะแหม มา จริงๆเราต้องทำเวลานะผมให้ได้เยอะนะ แต่ว่าเราต้อง no damage ตรงนี้ด้วยนะ เรียบร้อยครับไม่ผ่านนะสิบนาที ไม่ใช่สิบนาทีสิบวิว่ะ อืม นั่นไง จบเลย โอ้ย ไม่ผ่านครับตรงนี้ โอ้ย
อ่าฮ่าฉันทำภารกิจของอาจารย์คาคาชิผ่านหมดแล้ว ฮะ อะไรนะ ต้องไปที่สนามฝึกซ้อมอีกแล้วเหรอ ฉันคิดว่าอาจารย์คาคาชิเป็นคนที่ทึ่มมากสำหรับฉัน การสอบจูนินอย่างนั้นเหรอ อาจารย์คาคาชิคิดว่าพวกเราดีพอที่จะสอบจูนินแล้วอย่างนั้นเหรอ เราสามารถที่จะเข้าการสอบจูนินได้แล้วอย่างนั้นเหรออ่าฮ่าฉันชักจะเครื่องติดแล้วสิคอยดูซะเถอะอาจารย์คาคาชิ เดี๋ยวผมเนี่ยแหละจะเตะตูดอาจารย์เอง
บททดสอบสุดท้ายของอาจารย์คาคาชิ ได้เวลาแล้วที่ทีมเวิร์กจะได้ทำการทดสอบ มารอบนี้นะครับเป็นสุดท้ายแล้วนะผมของ part นี้ อ่ะเราจะต้องอืมใช้เรียกเรียกทีมนะทั้งหมดสี่ครั้งนะ เอาเรียกซาสึเกะกับซากุระเนี่ยออกมาคนละครั้งนะให้ครบสี่ ไปเลยดีกว่า <laughs> ไหนๆก็กดผิดไปแล้วมา รบ ทำไมยืนนิ่งอ่ะ <laughs> จานยืนนิ่งอ่ะ เอา ฟูคาจิ นี่ขอ สู้ด้วย มาสู้ด้วยสมาธินี่ เอา ซาสึเกะซากุระอืม ขอสักที นี่สิบคอมโบ เรียบร้อยครับ ไปซาสึเกะไป ซาสึเกะอืมซาสึเกะ ไม่โดน อ่ะครบสี่แล้วนี่เป็นไงเรา ระเบิดแล้วยันระเบิดมีที่เปี้ยงยันระเบิดอยู่น่าจะระเบิดไปแล้ว เปี้ยงโดนครับผมทำให้ตาย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเลยขอเลยแล้วกันจริงๆมันต้องจบด้วยทำให้ตายป่ะ ไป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 เร็ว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 โต มา ปาบเรียบร้อย อุ้ย มานี่ อือหือ ตายแล้วเมื่อกี้ตอนตั้งค่าไปตั้งภาษาแบบไปตั้งเสียงนะผมภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษแหมแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งคืน จะตั้งให้เป็นต้นฉบับนะ เอา <laughs> เอาลูกตุ้มซากุระทับตาย จบครับผมเป็นไง อุซึมากินารุโตะครับผมละอือหือซากุระกับซาสึเกะชนะครับ นี่เป็นไงโอเคก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเนอะสำหรับ part แรกนี้นะผมก็เป็นการยิงยาวเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะ โดยที่ผมไม่จะไม่ออกไปหน้าเมนูไปเล่นภารกิจเสริม quest เสริมอะไรเลยนะ ถ้าเล่นก็จะเก็บไว้เล่นคนเดียวนั่นแหละนะครับ อ่ะเป็นไง จบไปนะผมก็ไม่รู้จะขัดใจใครหรือเปล่านะ แต่ก็แหมผมจะเล่นแบบนี้นะผมเพราะว่าผมถนัดเล่นงี้มากกว่านะ ไม่ไม่ถนัดเดินรอบเมืองแล้วก็เดินเล่นให้ใครดูนะ <laughs> เพราะว่ามึนหัวนะครับเฮ้ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมกันใน part แรกจนจบนะผมถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยหรือขัดใจอะไรใครก็ขออภัยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม